มังกรช่วยหน่อย อ่า เออสวยเพื่อนมาเก็บงานให้จำเลย ใส่หมวดเรียบร้อยอัลติเมทไปแล้วครับ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L ไนน์ ที เอช Channel อีกเช่นเคย โอเควันนี้เรามาเล่น Volkath skin ใหม่ทุกคน ถือว่ารีวิวไปในตัวเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกเกิบก่อนเลย เกิบภาษากลางว่ารองเท้านะทุกคน ลุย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 เราเจอกับโมทอสแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะออกตัดเลือดคุ้มไหมเพื่อน
You were my mentor once. Today,
ประเด็นคือไม่น่าคุ้มนะครับ
ก็ได้แต่
damage จะไม่สุดนะออกตัดเลือด สไตล์แล้วเอา damage สุดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
Enveloped in darkness.
อัพหนึ่งมาก่อนนะสำหรับลืนเย็นเย็นเลน
อ่ะของเขาอยู่นี่
Be enveloped in
ไม่ใครซับ เขาไม่เอาของซับ easy อย่างงี้ดิกเตอร์เขากำลังมานะ จากนั้นไปปั๊บหนึ่ง
Be enveloped in
คืนย้อน
darkness.
ย้อน ย้อน เก้า
กดไม่ติดอะ skill สองเมื่อกี้เสียดาย ไม่เป็นไรครับเขาไม่รู้แล้วเขาเล่นยาก เนี่ยเอาเอาเรียบร้อยครับ first blood ไปแล้วหนึ่งจังหวะจังหวะนี้
มีนา
Face
มีแล้วพวก
your darkest desires.
เอาเดอะแฟตมานะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นมังกร
Can you hear your spirits crying out?
สวยครับ เราสี่แล้ว เดี๋ยวเราแก๊งเลยด้านบน เราไปออกโบเคนเลยนะทุกคน จอนี้ โอเค เพื่อนเปิดมังดาร์กจะพูดมังกรแล้วเมื่อกี้ เราไปเติมครับ จอนี้มีหน้าบายกล้องยังไงแตกมาครับด้านบน โอ้โห เก็บเรียบท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงล่างต่อ ปามือดักปามือดักปามือดัก <laughs> อันนี้ฮิวอันนี้ฮิวแต่ทำมังกรให้ดังๆเลยเหมือนจะดีหรือเปล่า เรียบร้อยครับหนึ่งแอซิดมาแล้วเราขึ้นไม้ไปเลยมับมับมับปังหนึ่งปังสอง double kill เพนด้ามาฮะปล่อยเขาเข้ามาเลยแต่ตัวนี้แมวนะนี่มือไม่โดนน่าจะปามือไปก่อนวะเสียดายเมื่อกี้อันตีสี่สิบเจ็ดวิเลยกล้องไม่น่าได้แต่เมนเราเจ้าเจ้าหัวไงเคลียร์ลงไปเคลียร์ล่างต่อค่อนข้างจะเปลืองมาลายนะตัวนี้โอ้โหแรงแรงแรงเออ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 มามามาก็มาแค่มาดิครับใส่หัวเรียบร้อยอัลติเมทไปแล้วครับมานะหมดนะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันออกอันนี้โอมิอาร์มอ่านว่าไงโอมิอาร์มใช่ไหม
ใช่ผมมีอาร์ม
เออโอมิอาร์ม
โอเอ็ม
หลังโดนในกล้อง
หลังมันก็โดน
กำลังไปแก๊งอยู่อันตีสามสิบกว่าวิเลยใครโดนบ้างจ๊ะ
อืมทุกตัวก็โรยนะ
ไม่โดนเว้ยแต่มันรู้แล้วอยู่นี่สิบเจ็ดวิอันตีมาแล้วนะ
The strong survive, and the weak
หกวิ เมย์เขาอยู่กลางอะเดอะแฟตน่าจะเดี่ยง
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
บนนะเรียบร้อยเลย เฮ้ยจะเอาเฮ้ยเขาจะเอา
Onslaught. Enemy double kill.
โอ้ไม่ได้หรอ มือไม่โดน
Enemy triple kill. Your tower has been destroyed.
You were my mentor once. Today, you are my enemy.
กลาง เห็นไหมเอ่ย
Be enveloped in
เคาะไปหนึ่งสเต็ป ไปจ้าลงไปเล่นล่างแล้วจ้า เอ้าเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
เอากลาง
เอากลางเลยเสียล่างละ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
หลังโดนไม่นะ
Enemy bloodbath.
แต่ล่างสโนว์บอลเลยให้ตายเลย ขี่ม้าไปเลย
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยแฮม แฮมไปหนึ่ง
Be enveloped in darkness.
อัพมือก่อน ไหวปะกล้อง
ได้
An ally has been defeated.
ไม่ไหว ต่อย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 
An enemy has been defeated.
โอเค นางน่าจะได้ ได้ได้ได้แหละเดอะแฟตอยู่นั่น
Darkness means freedom.
นายลิฟี่เดน มาแล้ว โอ้ยันกดสปินเลย
Be enveloped in darkness.
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ ตายแล้ว
You were my mentor once.
Bloodbath.
Today,
เว้ยมือว่าว ไม่ได้ไม่ก็ เฮ้ยรอรอดักก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว เออ
Los Milas Vishu Zenentachorin.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันอะไร
An enemy has been defeated.
ยันด้ามา ไม่ไหวแล้วนะยอน
Your tower has been destroyed.
โอ้โห สามตัวตรงนั้น
Legendary.
ถอยไม่ได้เลย โอ้โดนสโลว์ไป
Somebody Sochonga Vona.
เคลียร์บนให้แล้วกัน นิกเตอร์จะเข้าด้านหลังนะ
ไม่ไม่ไม่
Shut down.
มาแล้ววัยรุ่นดันป้อม เราหันมาดันป้อมบ้างทุกคน
An ally has been defeated.
หมอโดนมันเก็บหมดนั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
Needs freedom.
An enemy has been defeated.
ดันป้อมมัน
An ally has been defeated.
Be enveloped in darkness.
Your team has destroyed a tower.
เอายังไง เอา เอา
Shut down.
Today, you are my enemy.
โอ้โห มันตีดีเลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องอยู่แล้ว
Resist and die.
ก่อนปะ มันตียี่สิบสามวิ
The end justifies the means.
ไม่ได้อันตีไม่มีอ่ะ ต้องไปเคลียร์ร่างก่อน
ไม่ได้ อ้าว
An ally has been defeated.
ก่อนช่วยหน่อย
You have defeated an enemy.
อ่า เออสวยเพื่อนมาเก็บงานให้แจ่มเลย
Defeated.
ระวังก่อน อย่ารอมาทางนี้ โอ้โห ถอยนะถอยนะ คุณกำลังจะว่าล่อมาใช้อะไรไม่รู้ดิ อย่า เรามาช่วยนายแล้วนะเพื่อน
รอดไหม
รอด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  มันได้รอดได้ไงเมื่อกี้ เสียดาย ออกดับเบิลจอกอเลย ให้ตายเถอะ
Enemy.
เคลียร์ล่าง เว็บล่างดัน รอดูดัง โอเคไม่มี
ดาร์กยังอยู่
Means freedom.
เฮ้ย
ออกกลางออกกลาง
Defeated an enemy. Double kill.
ได้
An ally has been defeated.
อ้าว
An enemy has been defeated.
วิ่งเลยวัยรุ่น เหลือตัวเดียวแล้วนะ
Been defeated.
ไปเดียวล่วงเลยไปตรงข้าม
Your team has destroyed a tower.
อ่าคลิปไม่เข้าอ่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 า ว้าวว้าว หนึ่งมา หนึ่งมา เอ้าไม่ตายโอ้
ใช่
อ๋อสแต็กไว้ระเบิด โอเค นี่พี่น่าจะเดาไม่ยากนะครับ นั่นก็คือ โอเคเรานั่นเองครับเราได้เหรียญเงินด้วยนะ
Light is fleeting.
รีวิวสกินครับ
Is forever.
ตึงเฉย โคตรเอา โอเค damage ที่ทำได้ก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไอเทม เป็นตัว burn นะ เล่นคล้ายๆกับดวงอะแต่มีอมตะเท่ เน้น stack ระเบิดแล้วก็ทำ damage ความเสียหายที่รุนแรงนะครับตัวนี้ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย